ตื่นเช้ามาก็มาเดินดูชวนชมให้สบายตานะครับ ชื่นชมความงามของชวนชม แต่แล้วผมก็ต้องมาตกใจและมาสะดุดกับต้นนี้ครับเพื่อนๆ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ฮะ ทำไมเลี้ยงชวนชมถึงมีมะม่วงด้วยนะ <laughs> โอ้สุดๆเลยครับต้นเนี้ย โอ้โห มะม่วงเต็มๆเลยครับเนี่ย แล้วดูเลยครับ นอกจากมีลูกมันเนี่ยแล้วมันหล่นมาใส่เพื่อนๆดูเลยครับเนี่ย กิ่งแตกยับเลยครับ รากหักรากขาด โอ้โห <laughs> โอเคครับ มาเลยเป็นที่มาว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่าปลูกต้นชวนชมใต้ต้นมะม่วงเด็ดขาดนะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โห เม็ดมะม่วงครับ เนี่ย แล้วจริงๆไอ้คลิปเนี่ยผมจะทำตั้งหลายวันแล้วครับ ผมก็เลยแบบไม่ยอมไม่เก็บมันนะครับเนี่ย พวกเม็ดมะม่วงเนี่ย แล้วเนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเลยครับเนี่ย มันยังเป็นแผลที่เพิ่งใหม่สดๆเลยเห็นไหม มันเกิดจาก ลูกมะม่วงมันหล่นใส่ต้นชวนชมของผมนะครับ เนี่ย แล้วเพื่อนดูแผลเห็นไหมเนี่ย แล้วดูสิครับ รากมันก็หัก รากมันก็ขาด ผมทำคลิปนี้ไปน้ำตาจะไหล <laughs> โอ้ และต้นนี้ก็เป็นต้นรักผมอีกต้นหนึ่งครับ เพียงแต่ว่าต้นมันใหญ่ ผมก็ไม่รู้จะไปวางมันไว้ตรงไหนครับ อย่างที่เพื่อนเพื่อนพอจะทราบกันนะครับ ที่บ้านผมก็พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จำกัดนะครับ แล้วอย่างทางคลิปคราวที่แล้วที่ผมทำว่าแบบผมวางต้นไม้ที่ไหนบ้างในบ้านของผมนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือใต้ต้นมะม่วงนั่นเองนะครับ แล้วดูเลยครับเนี่ย รากขาด รากหัก โอ้โหแบบผมอึ้งเลยเนี่ย แล้วดูเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูในจุดนึงเดี๋ยวผมหมุนให้เพื่อนๆดูแป๊บนึงนะครับเนี่ย แล้วดูเลยครับเนี่ย อันนี้คือยางมะม่วงครับ คือตกเยอะมาก พอดีเมื่อเช้าผมล้างไปแล้วรอบนึง พอดีเลยว่ามาถ้าอยากจะทำคลิปนี้เพื่อนๆดูขำๆนะ ที่ว่าแบบ ถ้าไม่จำเป็นจริงอย่าได้ไปวาง เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมโฟกัสแป๊บนึง เนี่ยคือยางมะม่วง ดูเลยครับเนี่ย ยางมะม่วงหล่นมาเต็มเลย แล้วเพื่อนๆดูเลยครับเนี่ย ดูเลยครับ ยางมะม่วงอ่ะ มันเกาะเป็นก้อนเลยครับเนี่ย เห็นไหม โอ้โห แต่จริงๆคลิปนี้ที่ผมอยากทำให้เพื่อนๆดูนะ ผมขำๆนะ จริงๆมันก็ไม่ขำหรอกครับ ต้นไม้ผมเจอแบบนี้ เพียงแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆคงไม่ได้เจอปัญหาอะไรแบบผมหรอกครับ แล้วดูเลยครับต้นเนี้ย ดูดอกเขาเลยครับ ต้นนี้มันเป็นเขาหินซ้อนดอกดกครับ คือดอกเขาดีมากครับเนี่ย ผมก็คาดหวังว่าแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ย มันเป็นช่วงที่แบบ ชวนชมเขาออกดอกมาดีที่สุดนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูเลยครับเนี่ยเห็นไหม ผมไล่แผ่นให้เพื่อนๆดูเห็นไหม ทุกช่อเลยครับเนี่ยมันมีดอก แล้วเป็นไงครับ เจอมะม่วงเข้าไปครับเนี่ย โอ้ผมก็เลยตอนแรกว่าแบบจะเก็บไว้ดูดอกสักหน่อยครับ ผมก็เลยว่าคลิปเนี้ยผมอาจจะต้องถอนเขานะครับเนี่ย ดูเลยครับเนี่ย ดอกทั้งนั้นเลย เห็นไหม เนี่ยมีแต่ดอกครับเนี่ย สายพันธุ์เขาหินซ้อนเนี่ยดอกดีมากครับทำไมเขาได้อายุนะครับ ต้นนี้ผมเคยทำคลิปด้วยนะครับเรื่องเขาหินซ้อนดอกดก F1 นะครับ เราดูเลยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย รากหักแบบโอ้ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมคงต้องถอนเขาแล้วครับมาตัดแต่งครับเราจะแขวนไว้ก่อนครับ ไม่ดูแล้วครับดอก <laughs> เพราะว่าพูดตรงๆครับต้นเนี้ยรากหลายเส้นมันก็เสียหายไปละเราอาจจะต้องมาดูรากใหม่มาวางโครงสร้างใหม่ครับ ตำแหน่งตรงนี้ผมจะมาร์กไว้เลยครับถ้ามันเป็นช่วงหน้ามะม่วงเนี่ยผมจะไม่เอามาวางไว้ตรงนี้เด็ดขาดเลยครับเนี่ย แต่ทำไงได้ครับ อย่างคลิปคราวแล้วที่ผมทำเรื่องแบบ ที่ผมเอาไว้ชวนชมผมไปวางไว้ ตามที่ต่างๆในที่บ้านนะครับ ด้วยพื้นที่ที่มันจำกัดครับบางทีตัวเลือกของผมมันก็มีน้อยเหมือนกันนะครับที่ในการที่เราชวนชมไปวางนะครับ จนบางทีผมก็ต้องนู่นแหละครับเอาไปวางไว้นอกบ้านนั่นแหละครับ ซึ่งประเด็นของคลิปนี้จริงๆผมแค่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าไม่จำเป็นนี่อย่าได้วางต้นชวนชมไว้ใต้ต้นมะม่วงเลยนะครับ นอกจากที่มันไม่ค่อยได้แสงแดดแล้วเนี่ยที่สำคัญเนี่ยพอมันเป็นช่วงหน้าฤดูของเขาที่เขาจะออกดอกเนี่ยครับ ซึ่งช่วงฤดูที่เขาจะออกลูกออกผลเนี่ยโอ้โหก่อนหน้าที่จะเป็นลูกเนี่ยเขาก็จะมีดอกออกมาก่อนนะครับ ผมเรียกอาจจะไม่ถูกนะครับดอกมะม่วงอะครับก่อนที่มันจะเป็นลูกอะ แล้วมันก็จะมีฝนมาชาล้างโอ้โห แค่ตอนนั้นมันก็ร่วงมาเต็มต้นชวนชมผมแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยพอหน้าเนี่ยปุ๊บมันเป็นช่วงที่ลูกมันจะออกลูกแล้วเนี่ยโอ้โห แล้วเนี่ยแล้วต้นมะม่วงต้นเนี้ยลูกเขาดกมากครับเนี่ย แล้วเป็นไงครับเนี่ย ไม่ต้องสืบเลยครับ ลูกมะม่วงนี่หล่นมาใส่ต้นชวนชมผมเนี่ย หลายลูกแล้วครับเนี่ย ผมก็ไม่มีโอกาสได้ย้ายสักทีครับ ด้วยพื้นที่ที่มันจำกัดนั่นเองนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะใช้คำว่าเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆดูครับผมว่าเพื่อนๆดูอาจจะขำๆก็ได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียส แต่ก็นั่นแหละครับด้วยพื้นที่ที่มันจำกัดนะครับมันจำเป็นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวต้นนี้สุดท้ายเดี๋ยวผมจะถอนผมมาตัดแต่งรากให้เขาอีกหน่อยครับเพราะว่า รากหลายเส้นเขาเสียหายเหมือนกันครับเนี่ย อาจจะต้องมาตัดแต่งคัดรากใหม่นิดนึงวางโครงสร้างใหม่ไปเลย ไม่เป็นไรครับเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับในเมื่อมันมีวิกฤตละเราก็ต้องเอาวิกฤตตรงนี้มาทำให้เป็นโอกาสครับ ได้เลิกถอนต้นชวนชมเลยแล้วกันครับเพื่อนๆ เอาต้นไม้ออกจากกระถางละ จริงๆต้นนี้มันใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยอยู่ในกระถาง60 เซน น่าเสียดายจริงครับเพราะว่ารากเข้ามาดีครับเนี่ยรากมาเยอะมากนะเพื่อนๆดูเลย เห็นไหม รากแบบรากกำลังเดินกำลังกินอาหารเลยครับ ผมก็ลืมไปว่ามันเป็นช่วงมะม่วงกำลังจะออกลูกนะครับ ผมเห็นแล้วล่ะจริงๆยางมะม่วงมันหล่นนะแต่คือผมปล่อยๆบางทีต้นไม้มันเยอะผมดูไม่ค่อยทั่วถึงนะครับ ผมคิดว่ามันไม่เป็นไรครับ แต่หลังจากที่ลูกแรกหล่นใส่รากผมหักเนี่ยผมก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวว่าจะยก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ยกสักทีแล้วเป็นไงครับเนี่ยรากหักเต็มเลยครับ นอกจากรากเนี่ยพวกกิ่งเนี่ยหักเต็มเลยครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคาบมะม่วงทั้งนั้นนะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมล้างรากแป๊บหนึ่ง โอ้โหเพื่อนๆดูรากเขาเนี่ย มือผมเอื้อมไม่ถึงครับเพราะมือข้างหนึ่งผมถือกล้องอีกมือหนึ่งผมเหยียดสุดละ มือสั่นเลยครับเนี่ยหนัก โอ้โห สุดๆไปเลยครับต้นนี้ ล้างรากเสร็จก็เอามาแขวนครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูรากเขานะครับเนี่ย รากแตกกำลังดีเลย รากฝอยจะไม่ค่อยเยอะครับ เพราะอย่างต้นนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้พวกน้ำยา B1 นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่พวกรากที่มันเป็นเส้นหลักๆนะครับอย่างเงี้ยรากฝอยไม่เยอะครับ พอรากฝอยมันไม่เยอะเนี่ยรากหลักๆของเรามันก็จะได้เส้นค่อนข้างที่มันใหญ่นะครับ เนี่ยแล้วเส้นเนี้ยที่มันขาดเห็นไหมฮะแล้วเนี่ยแล้วเส้นเนี้ยที่มันหัก เส้นนี้ผมอาจจะตัดออกนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมแขวนไว้แป๊บหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวผมอาจจะคัดราก เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวผมจะลงปลูกให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อลังการแน่นอนครับเนี่ย เพราะรากเขาเยอะนะครับผมก็ได้คัดรากไประดับหนึ่งแล้วครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายจริงๆอ่ะผมจะไปคัดรากตอนที่ต้นไม้มันอยู่บนกระถางนะครับอันนั้นอ่ะมันจะทำให้ผมเห็นช่องไฟมากที่สุด ซึ่งตอนเนี้ยผมก็ได้คัดไปได้ระดับหนึ่งแล้วเห็นไหมมันก็เริ่มโล่งขึ้นเยอะเลย ก่อนหน้านั้นรากมันแน่นมากครับต้นเนี้ยเนี่ยผมก็ได้ตัดไปหลายเส้นเลย ครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะไปจัดรากให้เพื่อนๆดูเนี่ยอันนี้มันก็เป็นร่องรอยที่ผมตัดเห็นไหมมันก็มีแผล แล้วสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะทายาครับอีกแป๊บหนึ่งให้รอให้แผลมันแห้งแป๊บหนึ่ง ผมก็เลยว่าวันนี้ไอ้ต้นเนี้ยหลังจากที่ผมถอนเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะปลูกให้เพื่อนๆดูเลยครับเนี่ย โอ้นี่ก่อนหน้านี้รากก็เยอะมากนะพอดีว่าผมไม่ได้อัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะช่วงที่ผมคัดราก พอดีว่าคลิปเนี้ยที่ผมตั้งใจจะสื่อก็คืออยากทำให้รู้ว่าบางทีต้นไม้ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปไว้ใต้ต้นมะม่วงนะครับ เพียงแต่ว่าคลิปเนี้ย แต่ว่าสุดท้ายผมก็ยังอยากปลูกต้นไม้ต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องการคัดรากหรือว่า step บางอย่างผมอาจจะข้ามไปนะครับผมเสริมนิดนึงครับไอ้ต้นนี้จริงๆรากเขาแผ่มากเลยครับเพียงแต่ว่าด้วยสถานที่ด้วยกระถางของผมที่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีผมก็เลยว่าต้นนี้เดี๋ยวผมจะทำเขาเป็นทรงสูงนะครับไอ้รากที่มันแผ่ๆเนี่ยผมจะหุบเขา ให้มันยืนตั้งๆนะครับนี่ครับดินผมก็ปั้นเรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้ผมก็ยังเป็นดินปกติทั่วไปนะครับดินถุงทั่วไปครับแล้วก็หาพวกทรายพวกแกบพวกขี้เถ้าอะไรมาผสมนะครับเพื่อให้ดินมันโปร่งๆโล่งๆนะครับตัวนี้ที่ผมจะปลูกผมทำเป็นไม้ทรงสูงนะครับเพื่อเหมือนแบบไม่ให้เปลืองกระถางมากนะครับเพราะกระถางยิ่งใหญ่น้ำหนักมันยิ่งเยอะผมก็ปวดหลังครับผมก็เลยว่าไอ้ต้นนี้ผมจะทำเป็นต้นไม้ทรงสูงเพื่อนสังเกตนิดนึงเห็นไหมเวลาผมจะทำต้นไม้ทรงสูงใช่ไหมเพราะฉะนั้นดินที่ผมปั้นผมจะปั้นให้มันทรงสูงเลยครับเพื่อจะเอารากเนี่ยให้มันแนบกับ เพื่อจะเอารากให้มันแนบกับภูเขาที่ผมปั้นเลยนะครับ ที่ผมชอบพูดไปหลายๆคลิปนะมันอยู่ไอการปั้นดินเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะทำต้นไม้ทรงไหนด้วยครับถ้าเราทำรากทรงแผ่ดินเราก็จะปั้นเตี้ยๆนะครับแต่ถ้าเราจะทำต้นไม้ทรงสูงครับดินเราก็จะปั้นทรงสูงนะครับ เพื่อให้ต้นไม้มันเข้าแนบกับดินที่เราปั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวผมไปปลูกให้เพื่อนๆดูเลยครับไม้พร้อมละกระถางก็พร้อมละ เดี๋ยวผมเอาต้นไม้ลงเลย บางจังหวะผมอาจจะข้ามๆไปนะครับ ไอ้ต้นเนี้ยจริงๆมันต้องใช้กระถางที่มันใหญ่กว่านี้ เพียงแต่ว่าครับด้วยปัญหาหลายๆอย่างครับเช่นถ้าผมใช้กระถางใหญ่มากเนี่ย กระถางมันก็ต้องใหญ่ตอนนี้มันเป็นกระถาง50เซนนะครับถ้ามันใหญ่มากเนี่ยโอ้โหผมจะปวดหลังครับผมเลยเลือกใช้กระถางอันเนี้ยอย่างไอ้รากพวกนี้เห็นไหมที่มันแผ่ๆไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะเนี่ยแล้วผมก็จะทำให้มันแนบกับดินที่ผมปั้นนะครับที่ผมเกริ่นก่อนเมื่อกี้รากพวกนี้เห็นไหมมันเพเยอะเนี่ยแต่สุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะกดให้มันแนบกับดินที่ผมปั้นเลย ผมถึงบอกว่าการทำต้นไม้การทำทรงต้นไม้มันอยู่ที่การปั้นดินของเราด้วยนะครับ เราดูเพื่อนๆเห็นไหมรากเข้ามาเต็มๆมากครับแต่ไม่เป็นไรครับต้นนี้ผมอยากจะทำให้เขาแบบเป็นรากทรงสูงแล้วก็ให้มันดูแน่นๆให้มันดูเต็มๆกับกระถางนะครับทำต้นไม้ทรงไหนก็ได้ครับที่เราอยากทำนะครับที่เราคิดว่ามันอยากที่มันจะสวยนะครับเราก็ทำไปเลยครับ เห็นไหมผมว่าต้นนี้ที่ผมบอกอะต้นนี้น่าจะออกมาดีครับเพราะว่ารากเขาเยอะพอรากเยอะเนี่ยมันมีช่องทางให้เราเล่นเยอะเลยโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปจัดรากแป๊บหนึ่ง แล้วอุปกรณ์หลักๆที่ผมใช้เป็นประจำนะครับก็คือเนี่ยครับไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้นและใช้หนังยางนะครับพันด้านบน เนี่ยครับแล้วเวลาเราใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยครับก็เพื่อล็อกรากเห็นไหม เพื่อทำการล็อกรากอย่างไหนที่ผมใช้เห็นไหมเนี่ยมันก็ยังมีสายจุกที่แบบไว้สูบลมเลยครับเนี่ยผมก็จะใช้สายยางเนี่ยครับแล้วก็มาตัดให้มันเป็นชิ้นๆนะครับเนี่ย พอชิ้นๆเห็นไหมเนี่ยแล้วเวลาใช้เห็นไหมเนี่ยก็มาลองด้านบนของรากนะครับเห็นไหม ลองด้านบนของรากนะครับเนี่ยเราก็ใช้ ตะเกียบเนี่ยครับ รัดด้วยหนังยางนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเห็นไหมเนี่ยเพื่อจะกดให้รากมันอยู่นั่นเองนะครับและที่สำคัญก็นะครับมีดครับมีดคมๆนะครับไว้คัดรากคัดกิ่งนะครับ และอุปกรณ์อย่างหนึ่งผมที่ผมใช้เป็นประจำนะก็คือไม้จิ้มฟันนะครับไม้จิ้มฟันเนี่ยผมจะไว้จัด ราก step ข้างล่างสุดท้ายนะครับเพราะ step สุดท้ายรากมันค่อนข้างเล็กนะครับเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับการทำรากของผม รากตรงไหนที่มันแบบช่องไฟที่มันค่อนข้างที่มันไม่ติดกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ง่ายๆนะครับไอ้คำว่าช่องไฟของผมเนี่ยเห็นไหมถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับช่วงตรงเนี้ย เห็นไหมรากของเขาจะไม่เยอะ เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามถ่างเอาไอ้ตรงส่วนที่รากที่มันเยอะเนี่ยพอมาดูด้านนี้เห็นไหมตรงนี้รากเขาเยอะมากเพราะฉะนั้นผมจะทำไงครับผมก็จะต้องพยายามไอ้ดันไอ้เส้นพวกเนี้ยที่มันอยู่ด้านฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็ต้องพยายามดันให้มันมาทางด้านขวาให้มันเยอะๆนะครับเพื่อถ่วงดุล ความ balance ของรากนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคของผมนะครับหรือแม้กระทั่งว่าในหลายๆคลิปที่ผมชอบพูดนะครับแล้วถ้าฝั่งเนี้ยถ้ามันเยอะมากเนี่ยผมก็ต้องเอาออกให้มันเยอะๆเหมือนกันนะครับเพื่อที่ให้มัน balance กับอีกฝั่งหนึ่งครับรอบเนี้ยรากไม่ได้เสมอกันนะครับรอบๆนะครับ ดูแล้วไม่ได้สบายตาครับมันจะได้ไม่หนักไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มวาง step ด้านบนแล้วครับ เพื่อพยายามแบ่งช่องไฟให้มันเท่าๆกันนะครับ เรามองไปรอบๆก็จะเท่ากันนะครับ เนี่ยเวลามีนะมีแผลผมก็ตัดแต่งนะครับเนี่ย ถ้ามันเกินกันไปก็ตัดไปครับ นี่ครับก็เริ่มวาง step แรกแล้ว เดี๋ยวต่อไปจัดราก step ที่2เนี่ยหลังจากที่ผมวาง step รากที่1ไปแล้วผมก็เริ่มวางราก step ที่2ที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตไหมช่องไฟค่อนข้างที่มันเท่ากันนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมให้เพื่อนๆดูอะตรงเนี้ยรากมันจะแน่นมากเลยเห็นไหมผมตัดรากออกไปเยอะเพื่อที่ให้แบบพอดูภาพรวมๆนะช่องไฟมันค่อนข้างเท่ากัน เพื่อนดูเห็นไหมเนี่ยแล้วแผลตรงไหนที่มันเกินๆเนี่ยเราก็ตัดออกนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวตัดเสร็จปุ๊บผมก็จะทาด้วยพวกยากันเชื้อรานะครับพวกแอนทราโค เนี่ยผมว่ารวมๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆ พอดีว่าเนี่ย ไม้จิ้มฟันผมหมดนะครับรากบางเส้นผมยังไม่ได้จัดเลย แต่ผมว่าแค่นี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพรวมๆของต้นไม้ผมแล้วนะครับที่ผมว่าผมจัดเป็นทรงสูงใช่ไหมเนี่ยแล้วพอเราจัดเป็นทรงสูงใช่ไหมเพื่อนๆเห็นไหมรากมันก็หุบเข้าเนี่ยรากมันไม่ได้แผ่มากเพราะถ้ารากมันแผ่มากเนี่ยมันจะค่อนข้างที่เปลืองกระถาง ถ้ารากมันแผ่ไหมมันต้องใช้กระถางที่มันค่อนข้างใหญ่เลยครับแต่เนี่ยเห็นไหมพอผมจัดเป็นทรงสูงปุ๊บรากผมก็หุบมันเข้าเห็นไหมพอผมหุบรากเข้าเนี่ย ปึ๊บเห็นไหมมันก็จะไม่เปลืองกระถาง ไม้มันก็จะยืนแบบยืนเท่ๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆไม้เวลาเราทำเป็นทรงสูงนะครับมันจะไม่ค่อยเปลืองกระถางนะครับคือรากเขาจะยืนๆนะครับรากมันจะไม่แผ่ แล้วผมก็มีปัญหาเรื่องหลังครับเพราะถ้าใหญ่ไปกว่านี้ผมคนเดียวผมยกไม่ไหวนะเพราะอันนี้มันก็50 เซนละผมก็เลยว่าผมทำเป็นไม้ทรงสูงดีกว่า โอเคแล้วครับผมว่าคลิปนี้มันน่าจะแบบ ทำให้เพื่อนๆดูนะจริงๆคลิปนี้อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ผมเกริ่นตั้งแต่แรกครับคลิปนี้จุดประสงค์ที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูให้มันแบบให้ดูออกมาว่าแบบมันขำๆนะครับเอาต้นไม้ไปวางไว้ใต้ต้นมะม่วงนั่นเองนะครับ ซึ่งความเป็นจริงอะถ้าผมมาบอกเพื่อนๆได้ว่าเราก็ไม่ควรที่จะชมของเราเนี่ยไปวางใต้ต้นมะม่วงนะครับเพราะด้วยนั่นแหละครับที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับโดนทั้งยางโดนทั้งมะม่วงโดนมามันทำให้ต้นไม้เราเสียหายได้นะครับเนี่ยกิ่งมันก็จะหักนะครับรากมันก็จะหักเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับสุดท้ายผมก็ได้ถอนมาครับผมถอนมาตัดแต่งรากนะครับเพราะ ว่ารากบางเส้นเนี่ยมันค่อนข้างที่มันจะเสียหายพอมันเสียหายมันคืออะไรครับเนี่ยเราก็ต้องตัดมันออกใช่ไหมเนี่ยพอเราตัดมันออกปุ๊บเราก็ต้องมาดูช่องเราก็เลยต้องมาจัดรากเพื่อมาดูช่องไฟใหม่ว่าแบบรากที่มันเสียหายไปพอเราตัดออกไปปุ๊บเราก็ต้องหารากใหม่ที่มันยังมีอยู่เนี่ยมาทดแทนเห็นไหม เนี่ยพอดูอย่างเงี้ยมันก็ดูแทบไม่ออกแล้วว่าแบบผมตัดจริงๆผมตัดรากไปเยอะมากนะครับรากตัดไปหลายสายเส้นเพราะมันเสียหายนะเห็นไหมเนี่ยมันก็ยังมีร่องรอยอยู่เลยว่าแบบรากมันยังเสียหายอยู่นะ เพราะว่ามันหักเนี่ยผมก็เลยต้องตัดไปเนี่ย หลายเส้นครับที่ผมตัดไป เห็นไหมแต่พอดูเนี้ยก็เริ่มดูมันพอมาจัดใหม่ผมว่ามันก็โอเคแล้ว ก็ดูไม่ค่อยออกแล้วครับ คลิปนี้ผมก็เลยอยากจะจัดให้เพื่อนๆดูนะครับหลังจากที่ต้นไม้ผมรากมันหักไปแล้วเนี่ย ผมก็จัดใหม่ทำช่องไฟใหม่ผมว่าแค่นี้มันก็ดูดีขึ้นนะครับเพื่อนๆผมว่าแค่นี้เพื่อนๆก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับไม้ต้นนี้เป็นเขาหินซ้อนดอกดกนะครับเป็นกิ่งปะการัง โหแล้วเพื่อนดูดอกเขาด้วยครับดอกดีครับจริงๆผมบอกถึงผมถึงเสียดายอย่างนะ ผมไม่ยอมเก็บเขาเนี่ยดอกเขากำลังออกเลยครับ แล้วดูเดี๋ยวครับ แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมตัดทดหมดแล้วครับเพียงแต่ว่าคลิปนี้ผมแค่จัดรากให้ดูโครงสร้างทำให้เพื่อนๆดูแค่นั้นแหละครับ ต้นนี้ผมว่าไหนๆเขาก็เจออุบัติเหตุมาละ ผมว่าเดี๋ยวผมจะกลับเขามาฟื้นเขาใหม่นะครับเอามาทำโครงสร้างใหม่มาเข้าลวดใหม่ไปเลย ทำให้มันสวยๆไปเลยครับต้นเนี้ย ต้นไม้เวลาเราเลี้ยงเข้าไปนานๆแล้วเราไม่ได้ดูแลมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ไม้มันก็จะโทรมๆนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนนะครับไอ้ต้นนี้จริงๆมันเป็นต้นรักของผมเลยนะ แล้วผมก็ปล่อยผมไม่ได้ดูแลครับ โอเคครับผมว่าแค่นี้มันก็น่าจะได้เห็นภาพเลยต่างๆมากมายนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ผมก็เหมือนเดิมครับสุดท้ายคลิปนี้ผมว่าก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าคลิปหน้าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ